มาแล้วครับขบวน 560 กำลังจะวิ่งผ่านสถานีอุดรธานี 18:31นาทีครับ วันนี้ล่าช้าประมาณ 198 นาทีครับ CSR 5113ทำขบวนนะครับผม ไปแล้วครับขบวน 560 เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ